นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้คือเกสรนะครับเม็ดอันเล็กๆนะครับ อันเล็กๆนี่นะครับคือเกสรมันนะครับนะครับ อันเล็กๆเล็กๆเล็กๆนี่นะครับผม เกสรนี้ครับเอาไปปลูกนะครับ หนึ่งหนึ่งเมล็ดนะครับมีเกสรอยู่ข้างในนะครับเพียบเลยนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอานี้นะครับไปปลูกกันเลยนะครับ เยี่ยมไปเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราก็จะมา รู้จักกับเมล็ดพันธุ์กระท่อมนะครับอันนี้เป็นกระท่อมก้านแดงนะครับผมที่ผมได้สั่งมาจาก อินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้เห็นเมล็ดพันธุ์กระท่อมนะครับผมตอนแรกผมนึกว่ามันมันมันจะเป็นเม็ดนะครับ แต่จริงๆแล้วมันจะ ข้างในมันจะไม่ใช่เม็ดเท่าไหร่นะครับก็คือว่า มันจะเป็นเกสรนะครับเดี๋ยวเราจะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ เขาว่าข้างในมันจะเป็นเกสรนะครับ นะครับตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นเม็ดเหมือนพวกเม็ดเม็ดลำไยเม็ด เม็ดเงาะอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับผมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วหนึ่งเม็ดนะครับสามารถเพาะได้หลายต้นเลยนะครับมันจะใช้ ละอองเกสรนะครับใช้เกสรนะครับคล้ายๆกับเกสรดอกไม้เนี่ยนะครับ นะครับข้างในมันจะอยู่ข้างในนะครับผม เราต้องใช้การบี้นะครับบี้นะครับ มันจะออกมาอยู่ข้างในนะครับนะครับ เกสรมันจะอยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันคล้ายๆกับเกสรของดอกไม้นะครับหรือว่าเกสรของ เกสรของกล้วยไม้นะครับเพื่อนๆนะครับ มันจะใช้เกสรนะครับตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นเม็ดนะครับมันจะไม่ใช่เม็ดเนาะ เวลาที่เราจะใช้นะครับเราต้องเราต้องเอาเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเกสรนะครับ เพราะว่าส่วนที่เป็นเปลือกเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับ นะครับที่ที่เป็นเกสรนะครับ หนึ่งหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดนะครับสามารถเพาะได้หลายต้นเลยนะครับผมเพื่อนๆขนาดนี้นะครับขนาดซองขนาดนี้สามารถเพาะได้เป็นร้อยต้นเลยนะครับ ถ้าเราแบบว่า เอาเฉพาะเกสรมันนะครับนะครับเดี๋ยวเราจะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้เห็น เมล็ดของ เมล็ดแล้วก็เกสรของ ต้นกระท่อมนะครับอันนี้นะครับมันจะเป็น อย่างนี้นะครับโอ้โหเพื่อนๆนะครับ <laughs> อันนี้นะครับ เขาใช้เกสรนะครับ เยี่ยมเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับก็คือว่า ต้นกระท่อมนะครับมันมันใช้เกสรในการเพาะเมล็ดไอ้เพาะนะครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามันจะเป็นเม็ดเป็นเมล็ดเมล็ดนะครับแต่จริงๆแล้วมันจะเป็นเกสร เราก็เราต้องแกะออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ แกะออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปปลูกนะครับ นะครับนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เม็ดหนึ่งนะครับ สามารถแกะออกมาได้เยอะเลยนะครับ เต็มเลยนะครับ นะครับ เกสรข้างในนี้เต็มเลยนะครับ มันคล้ายๆกับเกสรดอกไม้นะครับ ที่เราเคยเห็นนะครับ นะครับ เวลาที่เราแกะออกมานะครับ เกสรมันจะปลิวออกมาเต็มเลยนะครับ ถ้าลมแรงๆนี้มันจะปลิวหายเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆนะครับ เม็ดหนึ่งนี่สามารถปลูกได้หลายต้นเลยนะครับผม ถุงขนาดนี้นะครับ สามารถปลูกได้ สองร้อยกว่าต้นนะครับ อันนี้คือเจ้าของเจ้าของเพจที่เขาขายนะครับ เขาบอกว่าให้เราทำการ แกะเม็ดนะครับ เอาเฉพาะเกสรนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะแกะให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเปลือกหุ้มอยู่ด้านนอกนะครับ เปลือกหุ้มมันจะแข็งๆนิดนึงนะครับ คล้ายๆกับ คล้ายๆกับ กับเม็ดข้าวข้าวสารนะครับข้าวเปลือกนะครับ พอแกะมาข้างในมันจะมีฝัก แล้วก็มันก็จะมีเกสรอยู่ข้างในเพียบเลยนะครับนี่ครับ โหเพียบเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาจะใช้เกสรตัวนี้ในการเพาะนะครับ เยอะมากเลยนะครับ นะครับ เม็ดหนึ่งมันจะมีอยู่ประมาณประมาณสี่ สี่สี่ฝักใหญ่ๆนะครับสี่ฝักใหญ่ๆแต่ละฝักมันก็จะมี เกสรอยู่ข้างในนะครับ นะครับเพื่อนๆเยอะเยอะเลยนะครับนะครับ พอมันแตกออกมาแล้วเกสรอยู่ข้างในเต็มเลยนะครับ น่าจะมีประมาณ สามสิบสี่สิบเกสรนะครับ เยอะเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะแกะออกมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะได้ทำการปลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเพาะ ต้นกระท่อมนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะมาให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ อันนี้นะครับอันนี้คือหนึ่งเม็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะมานะครับ หนึ่งเม็ดนี้ข้างในมันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ฝักนะครับ แต่ละฝักนี้มันก็จะมีเกสรอยู่ข้างในเต็มเลยนะครับ นะครับ เราต้องแกะออกมาก่อนนะครับ แกะมานะครับให้มันกระจายกระจายนะครับเวลาที่เราเพาะ มันจะได้ไม่อยู่เป็นกลุ่มเป็นกระจุกนะครับ มันจะได้กระจายไปทั่วๆนะครับผมเพื่อนๆนะครับ อันนี้นี่โอ้ยลมพัดแรงนะ <laughs> เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนนะครับลมแรงนะครับเดี๋ยวเกสรมันจะปลิวไปที่อื่นนะครับผมเพื่อน โหเยี่ยมเลยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นนะครับตื่นเต้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกสรนี่กินได้หรือเปล่านะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอาใบมามากินนะครับ จริงๆผมก็ไม่เคยเห็นต้นจริงนะครับอันนี้ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้เห็นต้นเออ เห็นเกสรมันเห็นเม็ดมันนะครับ เดี๋ยวเราจะ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูเฉพาะ เม็ดของต้นกระท่อมนะครับแล้วก็เกสรของ ต้นกระท่อมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปเพาะกันเลยนะครับ มือใหม่เหมือนกันครับมือใหม่หัดเพาะเหมือนกันครับผมเคยปลูกแต่ข้าวปลูกปลูกข้าวโพดนะครับแต่ไม่เคยปลูก ต้นกระท่อมนะครับเดี๋ยวเราจะไป หัดเพาะ เม็ดกระท่อมนะครับพร้อมกันเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะเอาเกสรออกก่อนนะครับ เราแกะเกสรออกมาแล้วนะครับนี่ครับ แกะมาอย่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้นี่เม็ดหนึ่งนี่ได้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เยอะเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆมองเห็นชัดไหมครับนี่ครับ โหขนาดนี้นี่ก็น่าน่าจะได้อยู่หลายต้นแล้วนะครับ ถ้ามันงอกออกหมดนะครับมันก็จะได้อยู่ เอ่อน่าจะได้เป็นร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะแกะมาเยอะๆสักหน่อยนะครับเพราะว่าเผื่อมันไม่ออกนะครับ <laughs> นะครับ กันไว้ก่อนนะครับ บางทีมันอาจจะ สมมติว่าเราปลูกไว้สักร้อยหนึ่งออกสักห้าสิบก็ยังดีนะครับ เผื่อไว้ก่อนนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะแกะประมาณสัก สักหน่อยหนึ่งแล้วเราก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะมาเพาะ กระท่อมกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ อันนี้ก็ เราจะค่อยๆแกะนะครับเพื่อนๆ เห็นนะครับ ข้างในมันจะเป็นเกสรเนาะ เกสรกระท่อมนะครับ มันจะเป็นฝักเป็นฝักอย่างนี้นะครับแกะข้างในอีกทีนึงมันจะมีเกสรอยู่ข้างใน เยอะเลยนะครับฝักหนึ่งน่าจะมีอยู่ประมาณ สี่สิบกว่าเกสรนะครับ นี่ครับ มันเป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะครับผมใช้เกสรในการปลูกนะครับ คือเกสรเล็กขนาดนี้นะครับแต่ว่าเวลาที่ปลูกออกมาแล้วนะครับต้นลำต้นมันก็จะลำต้นใหญ่อยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่เหมือนกันนะครับผม มันจะบีบีบีมันสักหน่อยนะครับ ให้มันกระจายเอาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้นะครับไปโรยนะครับเวลาที่เราเพาะนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับเพื่อนๆถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อในเน็ตนะครับได้เยอะได้เลยนะครับมีขายเยอะอยู่นะครับ ซองนี้ที่ผมซื้อนี่ก็คือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่งส่งฟรีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ปลูกได้เขาบอกว่าปลูกได้เยอะอยู่นะครับ เกสรหนึ่งก็ ถ้ามันออกจริงๆครับ เกสรหนึ่งก็น่าจะได้เกสรละต้นนะครับ มันก็จะได้เยอะอยู่ อันนี้นี่เยอะมากเลยนะครับ น่าจะเป็นร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะมี ดินปลูกนะครับ ซื้อมาจากตลาดนะครับ ดินปลูก แล้วก็จะมีบ็อกซี่นะครับ เอาไว้ฉีดนะครับ อันนี้ซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็มีตะกร้าไว้ปลูกนะครับ ตะกร้านี้ไม่ใช้แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาปลูกได้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาปลูกกันเลยนะครับ สวัสดีครับ